โดยศูนย์การศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าทะเลน้อยครับได้มีการจัดค่ายเยาวชนอนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยส่งเสริมให้เยาวชนในพื้นที่จังหวัดพัทลุงครับได้เล็งเห็นถึงประโยชน์และก็ความสำคัญของพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยครับ ศูนย์การศึกษาธรรมชาติ และสัตว์ป่าทะเลน้อยจัดโครงการค่ายเยาวชนอนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยจังหวัดพัทลุงครับซึ่งรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่ห้าแล้วเป็นหลักสูตรสามวันสองคืนผู้เข้าค่ายก็จะเป็นนักเรียนจากโรงเรียนบางแก้วพิทยาคมอำเภอบางแก้วครับจำนวนหกสิบคนซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับได้มีการกำหนดจัดขึ้นทั้งหมดแปดรุ่นรุ่นละหกสิบคนรวมสี่ร้อยแปดสิบคนเป้าหมายก็คือเป็นนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดพัทลุงครับได้มีการจัดขึ้นระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณนะครับจากจังหวัดพัทลุงเป็นเงินกว่า แปดแสน บาทครับ
สำหรับโครงการดังกล่าวค่ะก็มีการริเริ่มนะคะตั้งแต่ในปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงได้เห็นถึงประโยชน์และความสำคัญของพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อย ซึ่งก็เป็นแหล่งทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญยิ่งของจังหวัดพัทลุงและมีความสำคัญในระดับนานาชาติด้วย รวมไปถึงยังเป็นการสร้างจิตสำนึกรักในการอนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อย และก็ทรัพยากรธรรมชาติอื่นๆค่ะโดยนางนิสากรวิสิทธิ์สรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงก็เป็นประธานในการเปิด พร้อมด้วยนางเพลินจิตภวังสวัสดิ์หัวหน้าศูนย์ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าทะเลน้อย และยังมีบุคลากรของทางศูนย์มาเข้าร่วมค่ะ
นอกจากนี้ครับกิจกรรมตลอดทั้งสามวันก็จะมีการบรรยายเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสัตว์ป่าความหลากหลายในทะเลน้อย ควายปลักมรดกโลกทางเกษตรและการจัดการขยะครับแล้วก็มีภาคปฏิบัตินะครับเป็นการศึกษาดูนกศึกษาธรรมชาติในพื้นที่จริงรวมไปถึงการนั่งเรือศึกษาธรรมชาติกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์กิจกรรมนันทนาการและก็กิจกรรมภาคกลางคืนด้วยครับ